มุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิ
โอเคค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ให้นักเรียนทุกคนเปิดกล้องก่อนนะคะ เปิดกล้องให้เห็นหน้าของนักเรียนเองนะคะ คุณครูจะถ่ายรูปเป็นการเช็คชื่อนะคะ ว่าวันนี้นักเรียนคนไหนบ้างที่เข้าเรียน
พูดยังไงคุณพูดยังไงคุณพูดยังไง
อ่าโอเคค่ะ ให้นักเรียนเปิดกล้องให้เห็นหน้าตัวเองนะคะ คุณครูจะได้เช็คชื่อนะคะ ว่าคาบนี้นักเรียนคนไหนเข้ามาเรียนบ้าง โอเค เหลืออีกคนนึงค่ะยังไม่เปิดกล้อง อ่าเป็นบัญชีรายชื่อว่าอิมรอนวาเยง อ่าไม่ทราบว่านักเรียนคนไหนคะ รบกวนเปิดกล้องด้วยนะคะ เด็กชายอนันต์ เด็กชายอนันต์ เปิดกล้องด้วยนะคะ โอเค เห็นแล้วค่ะ อ่าเหลืออีกคนนึงค่ะยังไม่เปิดกล้องเดี๋ยวคุณครูถ่ายเก็บไว้ก่อนนะคะ โอเค พร้อมแล้วเราจะเริ่มเรียนกันเลยนะคะเอาวันนี้ถือว่าเป็นคาบแรกนะคะที่เราได้เจอกันนะคะในวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะหากตอนนี้ให้นักเรียนเปิดหนังสือภาษาไทยนะคะ เล่มนี้นะคะ สีเหลือง หน้าปกสีเหลืองเปิดไปหน้าสามสิบแปดค่ะ อ่าเปิดไปหน้าสามสิบแปด อ่ะเพื่อไม่ให้เสียงมันรบกวนมันตีกันนะคะ รบกวนตอนนี้ให้นักเรียนปิดไมค์ก่อนนะคะ หากคุณครูจะถามอ่านักเรียนคนไหนเดี๋ยวคุณครูจะสั่งให้เปิดไมค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนปิดก่อน เพราะว่าตอนนี้คุณครูได้ยินเสียงมันยังเสียงมันสะท้อนอยู่อะค่ะ โอเค ชื่นชมห้องนี้มากๆ เข้าเรียนกันเยอะมากเลยค่ะ โอ้ ตอนนี้มีสมาชิกทั้งหมดสิบแปดคน โอเค อ่าน เด็กชายนาอีมใช่ไหมคะ เพิ่งเข้ามา อ่า เปิดกล้องด้วยนะคะ อ่า ตอนนี้นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูชัดใช่ไหมคะ โอเค ถ้าชัดให้นักเรียน อ่า ทำเครื่องหมายโอเค อ่า ทำนิ้วโอเค ชัดไหมคะ โอเค ชัด อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เปิดไปหน้าสามสิบแปด อ่ะ นักเรียนเปิดไปหรือยังคะหน้าสามสิบแปด
เปิดแล้ว
โอเค เปิดแล้ว อ่าโอเค เปิดหน้า สามสิบแปด แล้วนะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือมาตราตัวสะกดนะคะอ่ามาตราตัวสะกดในภาษาไทยมีอยู่ทั้งหมด แปด มาตราด้วยกันอ่าและอ่าเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าตัวสะกดคืออะไร ตัวสะกดนะคะก็คือพยัญชนะที่ผสมอยู่ข้างหลังพยางค์ในแม่กอกาอ่ะตัวอย่างง่ายๆ สมมุติว่ามีคำหนึ่งคำ ในคำคำนั้นหากไม่มีตัวสะกดอยู่ข้างหลัง เราจะเรียกคำคำนั้นว่าอยู่ในมาตราแม่กอกา แต่คำเมื่อคำคำนั้นนะคะ มีตัวสะกดอยู่ข้างหลังอ่านั่นหมายความว่าคำคำนั้นจะกลายไปเป็นอ่าคำที่อยู่ในมาตราต่างๆ โดยมาตราในภาษาไทยจะมีทั้งหมด แปด มาตราด้วยกัน มีมาตราอะไรบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ในหนังสือจะอยู่ในกรอบสีเขียวข้างล่างเห็นไหมคะ เห็นใช่ไหมคะอ่าสำหรับในหนังสือในกรอบอ่าสีเขียวข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักกับตัวแรกก่อนเลยว่ามาตราอะไร อ่าตัวแรกนะคะคือมาตราแม่กง อ่ามาตราแม่กงนะคะ มาตราแม่กงคือคำหรือพยางค์ที่มีตัวงองูเป็นตัวสะกดอ่านักเรียนเห็นพอยต์ขึ้นหรือยังคะ เห็นไหมลูก เห็นไหมคะ
เอ็น
อ่าเห็นใช่ไหมคะ โอเค มาตราตัวที่หนึ่งคือมาตราแม่กง อ่าตรงนี้นะคะ มาตราแม่กง โอเค มาตราแม่กงนะคะ คือคำหรือพยางค์ที่มีตัวสะกดงองูอยู่ข้างหลัง อ่าเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูอ่าแม่ตัวที่สองนะคะ มาตราตัวที่สองคือแม่กลมอ่าแม่กลมคือเป็นคำหรือพยางค์ที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดอ่ามีมอม้าอยู่ข้างหลังคำคำนั้นก็จะกลายเป็นอ่าเป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กลม แม่ที่สามคือแม่เกย แม่เกยอ่าตัวนี้เลยจะสังเกตว่ามียอยักษ์ ถ้าคำคำไหนที่มีตัวยอยักษ์อยู่ข้างหลังอ่าแสดงว่าตัวนั้นคำคำนั้นพยางค์นั้นจะอยู่ในมาตราแม่เกย แต่อ่าแม่เกยจะมีข้อแม้อยู่นะคะ ข้อยกเว้นก็คือ ถ้าสมมุติอ่าอย่างเช่นคำว่าเสีย สอเอียเสียคำว่าเสียตัวอะไรอยู่ข้างหลังคะมนวัฒน์ อ่ามนวัฒน์ได้ยินคุณครูไหมคะ อ่าเด็กหญิงอารยาอารยาได้ยินคุณครูไหมคะ อารยาได้ยินคุณครูไหมลูก
ได้
โอเคได้ยินค่ะอ่ะเมื่อกี้คุณครูถามว่า คำว่าเสียสอเอียเสียตัวอะไรอยู่ข้างหลังคะ
ยอยักษ์
อ่าตัวยอยักษ์อยู่ข้างหลังคุณครูบอกเมื่อกี้ว่าแม่เกยจะเป็นคำที่มียอยักษ์อยู่ข้างหลังใช่ไหมคะอ่าเช่นคำว่ากล้วยอ่าคำว่ากล้วยจะสะกดด้วยตัวยอยักษ์ตัวยอยักษ์ของคำว่ากล้วยถือว่าเป็นตัวสะกดนะคะแต่คำว่าเสียสอเอียเสียก็ยอยักษ์เหมือนกันอยู่ข้างหลังแต่จะมีข้อยกเว้นว่าเมื่อยอยักษ์อยู่ข้างหลังอ่าอยู่ด้วยสระไม่ใช่อยู่ด้วยตัวสะกดอ่าอีกครั้งหนึ่งนะคะเช่นคำว่ากล้วยคำว่ากล้วยยอยักษ์ที่อยู่ข้างหลังเราจะเรียกว่าตัวสะกดแต่คำว่าเสียยอยักษ์ที่อยู่ข้างหลังเราจะไม่เรียกว่าตัวสะกดนะคะเนื่องจากว่าคำว่าเสียตัวยอยักษ์ข้างหลังเป็นสระอ่าสอเอียเสียมันคือสระเอียที่ไปผสมอ่ากับพยัญชนะตัวสอเสืออ่าเลยทำให้คำว่าเสียไม่ได้อยู่ในมาตราแม่เกยอ่าโอเคตอนนี้นักเรียนได้ยินคุณครูใช่ไหมคะ โอเคค่ะอ่าคำว่าเสียจะไม่อยู่ในมาตราแม่เกยเนื่องจากว่ายอยักษ์ที่อยู่ในคำว่าเสียมันเป็นสระมันไม่ได้เป็นตัวสะกดนะคะ โอเคแม่มาตราแม่ตัวต่อไป อ่ามาตราแม่เกิลแม่เกิลก็คือตอนนี้เราอยู่มาตราแม่ที่สี่แล้วนะคะข้อที่สี่แล้วมาตราแม่เกิลก็คือเป็นคำหรือพยางค์ที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกด อ่าคำต่างคำคำไหนหรือพยางค์ไหนๆที่มีตัววอแหวนเป็นตัวสะกดคำคำนั้นจะอยู่ในมาตราแม่เกิลอ่าต่อไปแม่ที่ห้า อ่าแม่ที่ห้าก็คือแม่กก อ่าแม่กกก็คือเป็นอ่าเป็นพยางค์คำที่มีตัวสะกดเป็นกอไก่และอ่า เริ่มจากแม่กกจะมีหลายคำที่อยู่ใน มาตราแม่กกนะคะมาตราแม่กกเขียนด้วยกอไก่แต่จะเพิ่มอีกสามคำไม่ใช่สามคำค่ะจะเพิ่มอีกสามพยัญชนะที่อยู่ในมาตราแม่กกจะมีตัวอะไรบ้างอ่ะหนึ่งมีตัวกอไก่สองมีตัวขอไข่สามคอควายและสี่คอระฆัง ทั้งสี่ตัวนี้เมื่อไปอยู่ในคำคำไหนก็ตามเราจะอ่านออกเสียงเป็นกอไก่เพราะว่ากอกอไก่ขอไข่คอควายและคอระฆังสี่ตัวนี้เวลาอ่านต้องอ่านออกเสียงเป็นกอไก่เพราะมันอยู่ในมาตราแม่กก อ่าเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ อ่านักเรียนคนไหนที่ฟังคุณครูไม่ทันหรือว่าเสียงของคุณครูมี ขัดข้องอ่านักเรียนยกมือบอกได้เลยนะคะหรือนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจไม่ค่อยได้ยินอ่ายกมือเดี๋ยวคุณครูจะทวนซ้ำให้นะคะ โอเคต่อไปไปต่อมาตราที่หกอ่าแม่ที่หก คือแม่กบแม่กบคือคำหรือพยางค์ที่สะกดด้วยตัวบอใบไม้อ่าสำหรับตัวแม่กบนะคะจะมีอยู่ทั้งหมดพยัญชนะทั้งหมดห้าคำห้าตัวอักษรด้วยกันนะคะที่อ่านออกเสียงเป็นบอใบไม้ได้อ่าตัวที่หนึ่งคือตัวมันเองก็คือตัวบอใบไม้ตัวที่สองปอปลา ตัวที่สามพอพานตัวที่สี่ฟอฟันและตัวที่ห้าพอสำเภาอ่าพยัญชนะทั้งห้าตัวนี้นะคะเมื่อไปเป็นตัวสะกดของคำคำไหนก็ตามอ่าเราจะอ่านออกเสียงเป็นบอใบไม้เพราะห้าตัวนี้อยู่ในมาตราแม่กบนั่นเอง โอเคแม่ตัวต่อไปตอนนี้เดี๋ยวคุณครูจะบอกรายละเอียดก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ทีเดียวนะคะอ่ะต่อไปมาตราที่เจ็ดคือมาตราแม่กล แม่กลคือคำหรือพยางค์ที่มีตัวนอหนูเป็นตัวสะกดอ่ามีนอหนูนะคะเป็นตัวสะกดและมีตัวอื่นๆอีกหกตัวด้วยกันนะคะที่เวลามีตัวนี้เป็นตัวสะกดอยู่ในคำเราจะอ่านออกเสียงเป็นนอหนูอ่ามีตัวอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะตัวแรกก็คือตัวมันเองนั่นก็คือนอหนู ตัวที่สองอ่ายอหญิงตัวที่สามนอเนนตัวที่สี่รอเรือตัวที่ห้าลอลิงและตัวที่หกลอจุลานะคะทั้งหกตัวพยัญชนะนี้เมื่อไปอยู่ในคำไปเป็นตัวสะกดในคำคำไหนนะคะเราจะอ่านออกเสียงเป็นนอหนูเพราะมันอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ อ่าใครตอบได้บ้าง เพราะมันอยู่ในมาตรา อ่าที่เราต้องอ่านออกเสียงเป็นนอหนูเนื่องจากว่ามันอยู่ในมาตราแม่กนนั่นเองอ่าและสุดท้ายสุดท้ายมาตราที่แปดอ่าตัวที่แปดนะคะคือมาตราแม่กด อ่าแม่กดจะมีเยอะกว่าเพื่อนเลยอ่าใครนับเร็วลองนับดูสิคะว่าแม่กดมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัว อ่าใครนับเร็วบ้างอ่าตอบคุณครูเลยค่ะ มีมีพยัญชนะทั้งหมดกี่ตัวแม่กด
หกตัวครับ
โอ้อนันต์ตอบแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะอนันต์อนันต์ตอบกี่ตัวคะ กี่ตัวครับอนันต์
แปดตัว
สิบเท่าไหร่คะ
หกตัวครับ
อ่าเก่งมากค่ะสิบหกตัวด้วยกันอ่าพยัญชนะทั้งหมดสิบหกตัวนี้นะคะเราจะอ่านออกเสียงเป็นดอเด็กเมื่อมันอยู่ในคำคำไหนพยางค์ไหนก็ตามเมื่อมันเป็นตัวสะกดเราจะออกเสียงอ่าเป็นดอเด็กมีตัวอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาดูมีตัวมันเองนั่นก็คือดอเด็กมีจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอประตักอ่าถอฐานทอมนโท ทอผู้เฒ่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอศาลาสอฤาษีและสอเสือทั้งหมดสิบหกคำด้วยกันไม่ใช่สิบหกคำสิบหกตัวด้วยครับด้วยกันนะคะสิบหกตัวนี้เมื่อไปอยู่ในคำอยู่ข้างหลังสุดอ่าอยู่เป็นตัวสะกดเราจะอ่านออกเสียงเป็นตัวดอดออะไรคะ อ่าดอเด็กถูกต้องค่ะอ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้ให้นักเรียนเปิดไมค์ก่อนนะคะอ่าเปิดไมค์ทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะถาม อ่าว่าที่คุณครูสอนอ่านักเรียนคนไหนตอบได้บ้าง อ่าโอเค เด็กชาย เด็กชายเดี๋ยวคุณครูดูหน้าก่อนนะคะอ่าเด็กชายอีสานอ่าเด็กชายอีสานได้ยินคุณครูไหมครับ
ได้ยินครับ
โอเคได้ยินครับอ่ามาตราตัวสะกดในภาษาไทยทั้งหมดที่คุณครูสอนเมื่อกี้มีทั้งหมดกี่มาตราคะอีสาน
มาตรา สิบหก
ไม่ใช่ค่ะอ่ามาตราทั้งหมดที่คุณครูสอนแม่ที่หนึ่งแม่ที่สองเมื่อกี้มีทั้งหมดกี่แม่คะ
หก หก
อ่ามีทั้งหมดกี่แม่คะอีสาน
แปดมาตรา แปดมาตรา
อ่าอดิฟช่วยตอบให้มีทั้งหมดแปดมาตราด้วยกันอ่าที่เราเรียนเมื่อกี้มาตราที่หนึ่งอ่ามาตราที่หนึ่งเด็กชายซุลฟัตตอบอ่าตอบคุณครูหน่อยนะคะมาตราที่หนึ่งคุณครูสอนเมื่อกี้แม่อะไรคะเด็กชายซุลฟัต
แม่กอไก่
ฮะแม่อะไรคะเด็กชายซุลฟัต
อะไรนะมา
อ่านี่ข้อที่หนึ่งแม่อะไรคะเด็กชายซุลฟัต
Angkit lah orang ngajar tahu dah ni.
อ่าแม่ที่หนึ่งแม่ อ่าแม่ที่หนึ่งคือแม่กงอ่าแม่กงมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะเด็กชายซุลฟัต อ่าแม่กงมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะ อ่าใครตอบได้บ้างอ่าตอบแทนเพื่อนได้เลยค่ะ อ้อเก่งมากค่ะงองูแม่ตัวที่สองที่คุณครูสอนคือแม่กลมอ่าแม่กลมใครตอบได้บ้างมีตัวอักษรอะไรเป็นตัวสะกดคะ
โอมา
โอ้เก่งมากค่ะตอบได้กันทุกคนเลยโอเคต่อไปตัวที่สามแม่เกยแม่เกยมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะ
ยอยักษ์
โอ้เสียงดังฟังชัดยอยักษ์ต่อไปตัวที่สี่อ่าตัวที่สี่อ่านว่าแม่เกิลแม่เกิลมีพยัญชนะอะไรเป็นตัวสะกดคะ
วอแหวน
อ่าเก่งมากเลยค่ะวอแหวนอ่าต่อไป อ่าโอเคค่ะ ต่อไปแม่ตัวที่ห้าแม่กกอ่าแม่กกแม่กกจะมีพยัญชนะที่อ่านออกเสียงเป็นแม่กกอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ อ่าเก่งมากค่ะยาดายาดาตอบมาแล้วว่าสี่ตัวอ่าเดี๋ยวให้ยาดาตอบนะคะว่าทั้งสี่ตัวมีตัวอะไรบ้างอ่าตอบให้เพื่อนๆฟังเลยค่ะยาดา อ่ากอไก่ ขอไข่ คอควายและสุดท้าย อ่าคอระฆังเมื่อนักเรียนเห็นพยัญชนะสี่ตัวนี้นะคะเป็นตัวสะกดของคำคำไหนนักเรียนก็ต้องอ่านออกเสียงเป็นกอไก่เพราะว่าพยัญชนะสี่ตัวนี้อยู่ในมาตราแม่กกนั่นเองโอเคต่อไปแม่ที่หกแม่ที่หกอ่ะใครตอบได้บ้างแม่ที่หกคือแม่อะไรคะ
แม่กบ
แม่อะไรเอ่ยแม่ที่หก
แม่กบครับ
อ่าแม่กบแม่กบนะคะอ่าแม่กบเราจะมีตัวสะกดอยู่ข้างหลังนั่นก็คือมีตัวอะไรบ้าง
บอใบไม้ครับ
อ่าเก่งมากค่ะมีบอใบไม้มีตัวอะไรอีกคะ ปอปลาถูกต้องค่ะต่อไปมี
พอพาน
อ่าพอพานอ่าต่อไปมีตัวอะไรอีก
ฟอฟัน
อ่าฟอฟันและตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายคือตัวอะไรคะ
เออ สำเภาครับ
โอเคพอสำเภาเก่งมากค่ะมีด้วยกันห้าคำก็คือห้าตัวนะคะต่อไป แม่ที่เจ็ดอ่าแม่ที่เจ็ดฟาเดียรัตนดากุลอ่าเปิดไมค์หน่อยค่ะ อ่าฟาเดียแม่ที่เจ็ดคือแม่อะไรคะ อ่าฟาเดียแม่ที่เจ็ดแม่อะไรคะฟาเดียรัตนดากุล อ่าแม่ที่เจ็ดคือแม่กลแม่กลนะคะประกอบด้วยพยัญชนะตัวอะไรบ้างคะฟาเดีย ฟาเดียได้ยินคุณครูไหมคะ
ได้ยินครับ
อ่าฟาเดียตัวที่หนึ่งแม่กลคือตัวมันเองนั่นก็คือนอหนู อ่าตัวที่สองคืออะไรคะ
ยอหญิง
เก่งมากค่ะยอหญิงอ่าตัวที่สามอ่าช่วยกันตอบค่ะ
เรือ
อ่าตัวที่สามตัวอะไรคะ อ่านอเนนเก่งมากตัวที่สี่ อ่าเก่งมากค่ะนจวารอเรือตัวที่ห้า อ่าลอลิงตัวที่หก
รอจุฬา
โอ้ช่วยกันตอบเก่งมากค่ะตัวที่หกคือตัวลอจุลาอ่าต่อไปแม่สุดท้ายคือแม่แม่อะไรคะข้อสุดท้ายข้อที่แปดแม่ที่แปด แม่อะไรเอ่ยแม่ที่แปด อ่าเสียงดังโอเคเสียงดังฟังชัดแม่กดแม่กดเมื่อกี้คุณครูให้นับมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
โอ
อ่าลืมหรือยังคะมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย โอเคตอบมาแล้วมีทั้งหมดสิบหกตัวอ่าทั้งสิบหกตัวนี้เดี๋ยวนักเรียนช่วยกันตอบพร้อมกันเลยนะคะตัวที่หนึ่งอ่าตอบเลยค่ะตัวที่หนึ่ง
ยอเด็ก
เออดอเด็กตัวที่สอง
จอ
อ่าจอจานตัวที่สามชอช้างตัวที่สามตัวที่เท่าไหร่ตัวที่สองตัวที่หนึ่งดอเด็กตัวที่สองจอจานตัวที่สามชอช้างอ่ะตัวต่อไป อ่าสอโซโอเคตัวต่อไปค่ะดอชดาตัวต่อไป
ดา
อ่าตอปะตักอ่าแล้วก็หลังอ่าต่อปะตอปะตักเสร็จแล้วตัวอะไรต่อคะ อ่าถอฐานตัวต่อไป อ่าทอมนโท อ่าแล้วก็ตัวต่อไปค่ะ ทอผู้เฒ่าอ่าต่อด้วย อ่าต่อเต่าแล้วก็ต่อด้วย
ขอ
อ่าถอถุงและตัวต่อไป อ่าทอทหารแล้วก็ อ่าต่อไป
ทอง
อ่าทอธงอ่าเหลืออีกสามตัวอ่าต่อไปหลังคำว่าหลังพยัญชนะทอธงตัวอะไรคะ
สอสาลา
อ่าสอศาลาอ่า ต่อด้วย
สอ
สอฤาษีเก่งมากค่ะและตัวสุดท้ายตอบดังๆเลยคือ
สอ
โอเคเก่งมากสอเสือมีทั้งหมดสิบหกตัวนะคะเป็นพยัญชนะที่อยู่ในมาตราแม่กฎเมื่อเราเจอสิบหกตัวนี้เป็นตัวสะกดของคำคำไหนหรือพยางค์ไหนก็ตามเราจะออกเสียงเป็นดอเด็กเพราะว่าทั้งสิบหกตัวนี้อยู่ในมาตราแม่กฎนั่นเองโอเคตอนนี้อ่ะตอนนี้ใครมีคำถามอยากจะถามไหมคะ อ่าเข้าใจทุกคนหรือยังคะ อ่าใครยังไม่เข้าใจยกมือได้เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะทวนให้ อ่าตอนนี้เข้าใจกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะอ่ามาตราตัวสะกดทั้งหมดมีแปดมาตรานะคะที่เราได้เรียนในวันนี้อ่าโอเคเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณครูจะปรับ point แป๊บนึงค่ะ โอเค โอเคค่ะอ่าวันนี้นักเรียนได้รู้จักกันแล้วนะคะสำหรับมาตราตัวสะกดในภาษาไทยที่มีทั้งหมดอ่าทั้งแปดมาตราและได้รู้แล้วว่าในแต่ละมาตรามีตัวอักษรอะไรบ้างนะคะอ่าสำหรับอ่างานวันนี้คุณครูอ่าถือว่าเราทำในคาบไปแล้วนะคะเป็นการตอบคำถามปากเปล่านะคะ อ่าเดี๋ยวคาบหน้าคุณครูจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของตัวอย่างแต่ละมาตรานะคะว่ามีตัวอย่างอะไรบ้างอ่าโอเคค่ะนักเรียนคนไหนมีคำถามไหมคะ อ่าใครมีคำถามจะถามคุณครูบ้างคะ มีไหมครับ อ้าววันนี้อ่านักเรียนเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
มีครับ
อ่าใครไม่เข้าใจบ้างยกมือเลยนะคะมีไหม โหเข้าใจกันทุกคนเลยเก่งมากเลยค่ะอ่าโอเคสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็มีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะคะค่ะสำหรับวันนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อ่าเจอกันใหม่คาบหน้านะคะอ่าวันนี้จะไม่มีการบ้านอ่าเพราะว่าเราตอบคำถามกันในคาบแล้วนะคะอ่าตอนนี้เดี๋ยวให้นักเรียนเตรียมตัวเรียนวิชาต่อไปนะคะให้นักเรียนออกจากการโทรก่อนนะคะเดี๋ยววิชาต่อไปเดี๋ยวจะมีคุณครูประจำวิชาโทรเข้าไปนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย
Pak, atau tubik je, Pak. Pak.